สวัสดีครับผมวันนี้ผม Saiber และเกม Pokemon Emerald Final World มาฮะสำหรับภาคนี้เนี่ยมีทั้งหมด 4 ภูมิภาคด้วยกันนะครับผม ที่เราเล่นอยู่ก็คือจะเป็นโฮเอ็นนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาว่าบอกว่าจะมีคันโตโจโตะแล้วก็เซวี่อะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีกราฟิกอะไรเพิ่มเติมนะฮะนี่ครับรายละเอียดถ้าผมเขียนรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะฮะไม่ใช่ดิเขียนไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมเอาละไปกันเลยครับผม save ก่อนเลย New Game เฮ้ยด็อกเตอร์ออกมา3คนเลยป่ะ สวัสดีขอโทษที่ให้รอยินดีต้อนรับสู่โลกของ Pokemon ฉันมีชื่อว่าเบสนะครับอาจจะเรียกว่า Professor ก็ได้สิ่งนี้เนี่ยไม่เรียกว่า Pokemon นะ เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นทั้งคู่หูของคุณ เอาล่ะตัวละครนะเราต้องกดไปก่อนครับผมถึงจะรู้ครับว่าเป็นใครครับ โอเคนะครับผมตัวละครจะมีการปรับปรุงด้วยเห็นไหมครับ ตัวละครไม่ได้จิบิเล็กๆนะครับผมนะตัวใหญ่ขึ้นนะฮะ Saiber ไป let's go Saiber มาแล้วครับโอเค เธอจะไปที่ Little Root Town ในตอนนี้ ขอให้โชคดีการเดินทางกับความฝันของเธอ ถ้าจะยาวภาคนี้ เอาละเดี๋ยว option ก่อนเลยครับตรงสื่อให้เป็น fast นะครับผมแล้วขอ save ด้วยครับโอเค save ได้ไม่มีปัญหาครับโอ้แดงแป๊ดเลยว่ะโอ้สวัสดี ไปตั้งนาฬิกากันก่อนนะเอาเป็นช่วงประมาณช่วงนี้แหละกำลังดีเลยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวไปหาคนข้างบ้านนะครับผมนี่เล่นในส่วนของภูมิภาคโฮเอ็นกันก่อนนะมันแดงแป๊ดเลยว่ะ emulator นะครับผมแล้วก็ real time clock ติ๊กออกซะกด save ก่อนนะฮะโอเคผมได้ทำการโหลด save ใหม่คราวนี้เราติ๊กในส่วนของ real time clock ออกแล้วนะครับผมแค่นี้เราก็จะไม่เล่นตอนกลางคืนเพราะมันมืดมองไม่เห็นนะครับง่ายๆเลย <laughs> ที่เราติ๊กออกก็คือแค่มองไม่เห็นเท่านั้นนะ <laughs> โอเคนะนี่สว่างขึ้นเยอะเราต้องการความสว่างนะครับเฮ้ยไม่ได้ ABC ยังขายาวเลยครับโอเคขโมยของของฮารุกะก่อนเลยนะฮะอันดับแรกครับเสร็จแล้วก็ไปหา Professor Beat ไปครับโอเคไปช่วยเขานะฮะช่วยใครแน่ โอ้โห นั่นน่ะ Pokemon ได้เลยครับ Pokemon ที่เราเลือกนะครับผม อาจาโม นะฮะมิซึโกโร่ โมริโคไม่ใช่คิโมริ ไปครับผมอาจาโมฉันเลือกนาย Let's battle ควรมันควรมันควรมัน เรียบร้อยนะฮะ ได้เลยครับเฮ้ย no no ให้เลือก Pokemon เพิ่มเติม ได้เลยเหรอให้เปลี่ยนเหรอ มีเมตามอนด้วยเว้ย ปิกาจู มีอีวุยให้เลือกด้วย นะครับ ผมไม่เอาแล้วกันฮะ ผมจะเลือกไอ้ตัวนี้แหละ ไม่เปลี่ยนครับ สวัสดีครับทำไมขายาวๆไปครับ ต้องไปจัดการกับฮารุกะก่อนใช่ไหม ขวด1ดอก2ดอกเรียบร้อย ตึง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 มันยังวิ่งไม่ได้นะ เออว่ะทุกคนขายาวหมดเลยว่ะ <laughs> ไป ตึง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  ควรนะโอ้โหเวล9เลยเหรอถอยครับ ถอยสิครับรออะไรอยู่ สวัสดีครับ Let's battle versus Pokemon Trainer เม ควร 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 go ควร ควร ตีไม่เข้าวะเนี่ย โหชั่น ควร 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 โอเคเรียบร้อย กลับไปครับ ครับผม ขอฮิวก่อนได้ไหม <laughs> โอเค จืดตืด ไปครับ ได้รับโปเกเด็กแล้วก็โปเกบอลนะครับผม เพื่อทำการออกเดินทาง แม่ครับขอรองเท้าหน่อยครับผมขอบคุณครับ นี่แหละที่ผมต้องการโอ้โหซอยยับเลย นี่แหละโอ้โห <laughs> ขายาวจริงด้วยว่ะ ขา ลำตัวไม่มี <laughs> โอเคแฮกเกิลฮะเอ้ยควรนะ ลำตัวหายไปไหนไม่รู้นะ ลำตัวหายไปไหนผมไม่รู้ ควร1ดอก2ดอก3ดอกเรียบร้อย1ดอก2ดอก เรียบร้อย ตืดตืดตืด จิกสกุมะควรควร ควรควรเรียบร้อย มา ควรควรไม่มีท่าอื่นแล้ว เวล9ละ โอเคเก็บก่อนโอรานเบอร์รี่เบอร์รี่ลูกโต โอเคพีทเบอร์รี่ ตึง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 ควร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  เรียบร้อย ลำตัวหายเหลือแต่แขนขา ขาไม่ยาวทุกตัวเลย ขายาวกันทุกคน โอเค ทำไมดูตลกวะ ตอนแรกออกจะดูดี เล่นไปเล่นมาแล้วก็ตลกเฉยเลยนะ จับล้าเสร็จแล้วครับไปครับพ่อเราเจอกันครับ ตึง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  สวัสดีครับทำไมดูตลกวะ ลำตัวหายเลยจะขากับหัวเนี่ย แปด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  โอเค ตื้อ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 ควรผมมาแจก EP โดยแท้ผมตัวนี้ฮะ เพราะคอยคิงไม่มีท่าโจมตีนั่นเองครับ โอเคไป ตึงตึงตึง ควรควร เรียนท่า Ember มาแล้วครับผม Ember ฮะ Ember ครับ Ember ครับ แล้วก็เปลี่ยนซะ Let's go พาไลฮิล Ember ครับผม Ember ครับ ซอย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 ขา เดี๋ยวผมช่วยเองครับ Ember ครับ Ember ครับ เรียบร้อย มาเจอกันครับขอบคุณครับสำหรับเกตบอล ตายแล้วซอยซอย ซอยยับซอยยับ Ember Ember อีเตอร์ Ember 8 8 8 8 8 8 8 PF9 สวัสดีครับ โอเคครับ ได้เบอร์รี่นะครับ สวัสดีครับ มาครับขอบคุณครับบัวรดน้ำนะฮะ ข้างหลังบ้านหลังเนี้ยมันจะมี potion อยู่ขวดหนึ่งเว้ย <laughs> เอมเบอร์ครับ เอมเบอร์ครับ เรายังไม่ร่างสองเลยนะครับผม เรายังไม่สามารถสู้ยิมแรกที่เป็นยิมหินได้นะ ไปครับ ตื้อตื้อตื้อ อ้าวมันไม่สู้เราเหรอ เอมเบอร์ เอมเบอร์ ควรครับ ควรครับ ยังไม่ร่างสองเลยครับ สู้ยิมแรกไม่ได้เนี่ย อ้าว อ๋อ น้องไม่สู้เราครับผม เรามี Pokemon ตัวเดียวนะฮะ โอเค เก็บเบอร์รี่ก่อนครับ โอเค มีน้องสองคนเนี่ย ถ้าเรามี Pokemon มากกว่า2ตัวมันจะท้าสู้นะฮะ เพราะว่ามันจะสู้แบบ double battle นั่นเองครับผม ถ้าเรามีแค่ตัวเดียวก็วิ่งผ่านได้เลย สบาย โอเค เดี๋ยวขอซื้อ super potion สักขวดหนึ่ง โปเกบอล10ลูกครับ มันจะได้แถม1ลูกนะครับผม ยาแก้พิษสัก4อันนะ โอเค แล้วก็ข้างพิธีเขาจะให้ท่าตัดต้นไม้มา แต่ว่าเรายังไม่สามารถชนะใช้ได้นะครับผม แต่ว่าเราจะใช้ได้ต่อเมื่อเราชนะยิมแรกนี้เท่านั้นครับ เราคงยังชนะไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าเรายังเป็น Pokemon ธาตุไฟอะนะ มันเป็นยิมหินนะ เพราะงั้นไปเก็บเวลก่อน เอมเบอร์ครับ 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 ยังไม่กลายร่างแรกนะ มานี่เลย เอมเบอร์ครับ เอมเบอร์ครับ แปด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  เอมเบอร์ครับ เฮ้ย เอมเบอร์ครับ ไอตัวนั้นมันมี Wonder Guard ด้วย ชิบหายละ เอมเบอร์ครับ เอมเบอร์ครับ ได้อยู่เนี่ย เรือ14ครับผม เมื่อกี้ลืมฮิวอ่ะ เอา Effect Spore ครับผม หลับครับ ควร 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 มา ชิบหายละ ควร ควรได้อย่างเดียวครับ ไม่มี skill อื่นแล้วนะ ไม่มี skill อื่นแล้วนะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลย โอ้โห 15 โอ้อีกตัวหนึ่งไม่รอดละ ได้ไหม เฮ้ย ไม่ได้ครับ โอ้โหครับ โหลด save ใหม่ครับผม Focus Energy ครับ ต้องใช้ Focus Energy ครับผม โอเค นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มานั่งใช้ Focus Energy เนี่ย <laughs> ยังไงก็ชนะไม่ได้แหละ โอ้โหครับ Potion ครับ ควรครับ ควรครับ Focus Energy เนี่ยจะเพิ่มอัตราการ critical ครับผม เพราะงั้นเราจะชนะลุงคนนี้ด้วยดวงล้วนๆทำไมไม่ฮิวมาวะ ขอดวง ติด cri อย่างเงี้ยแหละ จำเอาไว้นะครับผมฮะถ้า Focus Energy เอาไว้ใช้ เพิ่มอัตราการ critical นะฮะ โอเค skill หมดแล้วครับ โจมตีไม่ได้แล้วครับ ไม่ฮิวอะเมื่อกี้ โอเค ยังไม่กลายร่างยังสู้ยิมแรกไม่ได้นะฮะ นี่แหละข้อเสียของ Pokemon เริ่มต้นธาตุไฟ ไม่ว่าจะกี่ gen ก็ตามฮะ เราจะ ไม่สามารถทำอะไรได้กับ Pokemon ธาตุหินนะ ที่มันเป็นยิมแรก ยิมแรกมักจะเป็นหินเสมอ เพราะว่าคนชอบเล่น Pokemon ธาตุ ไฟเป็นตัวแรกเสมอนะก็มาแก้ทางเรา โอเค โปเกบอล เอสเตอร์ครับ จืบ อิชิสมุเตะ จับเป้งเลยไหมโปเกบอล มา เรียนธาตุจิกเอ้ย จับได้ EP ด้วย ยังไม่กลายร่างเหรอวะ ไม่นะ เอมเบอร์ครับผม เอมเบอร์ครับ ได้ EP ไหม มันได้ EP ไหม ไม่แชร์ครับผม EP ไม่แชร์ครับ โอ้โห กว่าจะขึ้น มา ไปต่อได้เลยครับ ว่าจะจับเคซี่สักหน่อย ไม่จับดีกว่าครับ เดี๋ยวน้องงง ใช้ท่า teleport แล้วงงฮะ ว่ามันโผล่มาที่นี่ได้ยังไงเงี้ย ผมจะไม่ใช้เคซี่ครับผม เดี๋ยวน้องๆงงฮะ โอเค อีกนิดนึง เวลจะ17ละ โอเค กลายร่างแล้วครับผม เวล17นะครับผม ไม่ได้ท่า double kick เหรอ ถ้าเราได้ท่า double kick เราจะ สามารถเอาชนะธาตุหินได้นะ ซึ่งเวลากลายร่างแล้วมันต้องได้สิวะ ไม่ได้นะ งานหยาบแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร มานี่เลย เอมเบอร์ครับ เอมเบอร์สู้กับยิมหินนี่แหละ Ember ครับ Ember กับ Tackle ไปเลยครับ นี่ครับหินเหรอต้องเอาไฟชนะหินครับ นะ Ember ครับ ต้อง Ember เท่านั้น โอเคเรียบร้อย ชนะ Pokemon หินด้วยไฟ เรียบร้อย <laughs> เน้นพ่นไฟ นะ แพ้ก็ถือว่าเป็นการเก็บเลเวลแล้วกัน Ember ครับ Ember ครับ Ember ครับ ได้ยังไงวะ Ember ครับ Ember ครับ โอเค Potion ครับผม Ember ครับ Ember ครับ เฮ้ยชนะ2ตัวแล้วไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย Ember เนี่ย Ember ครับ Ember ครับ Ember ครับเอ้ยชนะได้แล้วเนี่ยโอ้โห skill หมดแล้ว เป็นไรฝั่งตรงข้ามติดไฟครับ สามารถเอาชนะโดยท่า Ember ครับผมโอ้โหฮะ Pokemon หินชนะ Pokemon ไฟชนะหินเว้ย มาแนวไหนไม่รู้แหละ แต่ชนะแล้วนะฮะ กินอะไรไม่ไหม้วะ ใครเปิดเตาแก๊สค้างไว้เปล่าวะ เอ๊ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอเคเกือบหม้อไหม้แล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยวหิวก่อนหิวก่อนเดี๋ยวเป็นเมื่อกี้อีก โอเคเราจะได้ใช้ท่าตัดได้แล้วนะครับผม เราเรียนท่าตัดกันเลยดีกว่าไหม คัด อุ้ยเสีย skill Pokemon เริ่มต้นไม่ดีนะ เราจะไม่เสีย skill Pokemon เริ่มต้นนะ หนึ่งช่องมีความหมาย โอเค ปาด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  โอเค Ember ครับ ปาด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  โอเคมานี่เลย Ember ครับ Tackle ฮะ Double Battle เราก็สามารถชนะได้ฮะ Pokemon สองตัวของเรา เลือกมาอย่างดี <laughs> Potion ครับ โอเคมาครับ ผมไม่ได้ต้องการมาเอา potion อะไรนั่นหรอกนะ ผมต้องการมาสู้กับพวกเธอยังไงล่ะ โอเคเบอร์รี่นะครับผม โอเคอีเทอร์นะฮะ ไปเข้าถ้ำครับ ลุงช่วยเปโกะด้วย จะเข้าไปแล้วนะ Let's battle ครับ Ember ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคครับ ชืบ แปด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  แปดแปด โอเค ได้ครับ ขอบคุณครับสำหรับเกตบอลนะ เดี๋ยวไปหาผู้อำนวยการครับผม ส่งจดหมายให้กับสตีเฟนให้หน่อยครับ ได้เลยครับ โอเค ฉันจะรอเธออยู่นะ ได้เลยครับ ส่งจดหมายให้สตีเฟนเนาะ นี่คือโปเกแนปนะ โอเค ขอบคุณครับ มาฮารุกะรออยู่ เดี๋ยวขอฮิวก่อน ตึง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  เรียบร้อย มาโคตัสครับผม จิกแล้วกันครับผม จิกครับ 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 ควรครับ อ๋อ โอ้ยพิษครับ เล่นสกปรก เล่นสกปรก เปลี่ยนตัว ชิบหาย โอ้โห ติดพิษซะด้วย โอ้โห เอาใหม่นะ Focus Energy 2 3 เอ้าบัตร fail เหรอ มันเพิ่มได้แค่ครั้งเดียวเหรอเนี่ย โอเค ควรครับ เพิ่งรู้เลยนะฮะว่า Focus Energy ใช้ได้ครั้งเดียว อะไรกันครับเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าผมไม่เคยได้ใช้สักทีครับ เรียบร้อย เอาชนะได้แล้วครับ คือเป็นท่าที่เพิ่มอัตราการ critical ถ้าเราดวงไม่ดีก็คือมันก็ไม่ติดอยู่ดีใช่ไหม ผมก็เลยไม่คิดจะใช้มันฮะ การติดคีเนี่ย มันเป็นการพึ่งดวงอะนะฮะ เอาแล้วผมใช้ท่า Defense Claw ครับผมนะ มาเลยครับ ล็อกโทด้วยครับ โอเค มานี่เลย ตัวนี้เป็น X นะครับผม ไม่ เอาไปคัดได้เลยเหรอ อ่ะ เรียบร้อย <laughs> ไม่ต้องเรียนก็ได้ ตัวนี้จะมี Miracle Seed อยู่ สวัสดีครับ นี่ฮะ สำหรับคนที่เล่น Pokemon เริ่มต้นเป็น Pokemon พืชจะได้เปรียบ Pokemon อื่นๆ เพราะว่ามันมีไอเทม haste ให้นะฮะ คือถ้าใส่เนี้ยพลังโจมตีจะแรงขึ้น 20% สำหรับ Pokemon ไฟแล้วก็กับ Pokemon น้ำยังไม่มีไอเทมที่เพิ่มพลังโจมตี 20% ตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้นะฮะ สำหรับใครที่เลือก Pokemon พืชมาเนี่ย แล้วมันจะเสียเปรียบ Pokemon ป่าใช่ไหม Pokemon แล้วก็เป็น skill ที่เบาซะด้วยครับ ถ้าเรามาเก็บMiracle Seed ตรงเนี้ย เราจะได้เปรียบนะครับผม โอเค โอเค เดี๋ยวผมส่งไปโกะให้ฮะ ไปส่งจดหมายก่อนนะ แล้วก็พ่อโทรมา โอเค no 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 ลุงลุงลุง ไม่นะ ลุง ผมรีบไปหน่อย ส่งกลับไปเดี๋ยวนี้ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ผมเจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ